สวัสดีจ้าสวัสดีจากถอนมสีบารมีบอลมีบันทิดช่วยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งปัทณีหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทยังเคยจ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางเราสนใจโทรแอดไลน์บอลดังนี้เลยเลยจ้าศูนย์นกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออปเปอเรเตอร์อ๋อปเปเรเตอร์สาวสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายครับผมเปิดมาลิ้นล้วนกระบิลิ้นล้วนลิ้นล้วนมาพอดีบอลด่างบอลป้ายไม้เก่าไม้แรงเธอสวยจะแจ่มจึ้งจึ้งใจพี่จ้าต้นที่มือผมจับอยู่นี้ครับพี่นี่เลยจ้ ใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นสีต้นนี้เลยครับผมมหาเศรษฐีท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 ีอคโคให้ด้วยครับพี่รอดใหม่มาแล้วเรียบร้อยมหาเศรษฐีหนึ่งร้อยบาทไม้ทุกต้นอยู่ในกระถางห้าจุดห้านิ้วนะครับพี่นี่เลยใหญ่ๆฟูฟูสวยๆแบบนี้เลยเนาะไม่มีไม้เล็กกระถางสามกระถางสี่นะครับผมมหาเศรษฐีหนึ่งร้อยบาทจากงาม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 เทพสายรุ้งครับพี่นี่เลยหน้าด่างสวยสวยใบนี้ด่างเหลืองตัดส้มฮาบครึ่งครับพี่ เทพสายรุ้งหนึ่งร้อยบาทจ้ะร้อยเดียวและดาราจ้าดาราดาราดารานับพรลัดแฮะดารานบพลัดแฮะถูกแล้วครับพี่ทามทามหนึ่งร้อยบาทครับพี่ดารานบพาลัดครับผมสวยสวยฟอมใหญ่ล้นฟูห้าจุดห้านิ้วเลยด้านในด้านในไม่มีอะไรครับพี่เอาด้านนี้แล้วกัน <laughs> ทองเศรษฐีครับพี่นี่เลยส้มเหลืองตัดสวยๆจ่าหลอดใหม่มาแล้วทองเศรษฐีสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ ฟู5.5หน้าสวยๆเช่นกันครับผมทองเศรษฐีนี้เลยชื่ออย่างงามนาอย่างเพาะอ่ะต้นนี้ครับพี่ทองเศรษฐีสวยๆต้นที่สองครับพี่สามพระบาทต้นที่สองเนาะ5.5นิ้วฟูเช่นกันครับพี่นี่เลยไม้สวยทองเศรษฐีผมชอบซื้อมากซะเหลือเกินอ่ะต้นนี้ครับผมมานี่รัศมีครับพี่ใบใหม่เปิดหน้ามาชมพูสวยจังหวาต้นนี้เลยครับพี่ใบใหม่ร่าสดล่าสดมานี่ ลักษมีไซส์ใหญ่ฟูสวย100บาทจ้า100บาทชมพูพานคลองเมืองนี่เลยครับพี่ตายสวยแจ่มแจ่มเขียวตัดชมพูเนาะหวานหวานหวานอันนี้ลงฟอร์มกอครับพี่สองต้นคู่2ต้นคู่ในกระถางหนึ่งบาทจ้ะชมพูพานครองเมืองและต,ตนะนนนนนน้นนี้นนนนนเศรษฐีเงินล้านครับพี่ใหญ่ล้น5้าาหน้าสวยๆนี่เลยเศรษฐี เงินล้านกับผมหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจะบีงา,งามงามต้นใหญ่ไซส์สวยหน้าฟูฟูต้นนี้อ่าราชธานีครับพี่ด่างสวยโบะบะบโบ,บราชธา,า,านีโอ้โหรอดใหม่ครับพี่พี่ดูความความเกี่ยวความตัดด่างเนาะสวยสวยราชธานีน้องอ้วนกลมด่างสวยหวานเลยครับพี่สองร้อยบาทจ้ะราชธานีครับพี่ราชธานีต้นนี้ยักษ์ยักษ์ ยักษ์อุ๋ยรุ่นหกครับพี่ยักษ์วิรุนหกตอนนี้นี่เลยเป็นบอลเก่านะพี่นี่เลยเป็นแบบว่า,าเขาเรียกอะไรจมพูใช่ไหมตัดความป้ายเขียวเนาะชมูตัดเขียวหนึ่งร้อยบาท wi, ร 6, ครับพี่ยักษ์อุยรุ่นหกครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนี่เลยบอลสีตับยนะักษ์เนาะน่าจะเป็นแบบเดอะแกงของทศกัณฐ์เดอะแกงของลำมะเกียนนี่ครับพี่ยักษ์วิรุ่นหกต้นนี้ครับพี่นี่เลยรูปไม้สองสามสี่บารมีบออนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นลูกไม้ใบกลมในเปิดใบใหม่ เปิดหน้ามาด่างอย่างสวยครับพี่เป็นไม้แบบว่าทรงสวยฟอมประกวดผมยกให้ดู5.5นิ้วใหญ่ล้นครับพี่ต้นนี้คือแจ่มคือเด็ดครับพี่500บาทสวยสวยรูปไม้ใบกลมบาระมีบอลครับพี่ฝากไว้ด้วยสวยสวยพี่ดูความแบบว่าความด่างขาวชมพูครับพี่เนะเาะออแบบเหลืองตัดนี่มีเขียวแทรกบ้าสวยครบจบต้นนี้ครับพี่อ่างงามเลยวางอยู่นี้ยังเด่นยังเด่นด้านนี้ ลิ้นก็พี่ลิ้นลิ้น,นเขียวตัดแดงเลยลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟ200รอบาทจ้ะหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวแจมแจมใบมันเงาครับพี่ลิ้นมังกรไฟครับผมด้านนี้ต้นนี้เป็นลูกไม้นะพี่นะลูกไม้ใบหอกแดงตัดเขียวครับพี่มีความเขียวตัดนี่เลยเอา่าด่างๆเปิดเขียวๆนะี่เป็นลูกไม้ ใบหอกนี่เลยแดงตัดเขียวแล้วกันต้นนี้ขอหนึ่งร้อยบาทจะบีหนึ่งร้อยบาทสายใบหอกนะใบมันเงาต้นนี้ครับบีรูกไม้ใบหอกแดงตัดความป้ายเขียวมาด้วยกลางทะลุมากลางใบกันเลยทีเดียวเขียวอ่ะสวยสวยเก้าทับครับบีเก้าทับรบ100ร้อยค้งชนะ100ร้อยค้างเพราะเรามีถึงเก้าทับอันเนี้ยร้อยเดียวครับบีเก้าทับจ้ะดดงแจมแจมร้อยเดียวสวยสวยและสีรักงาม เดี๋ยวผมดูตัวตวงข้างมันใหญ่กว่านี้ปีอันนี้ฟอร์มเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูต้นใหญ่กว่าดูต้นใหญ่ให้นะสีเลิกงามนี่เลยครับพี่เดี๋ยวมีใหญ่กว่านี้ตู้ข้างๆเดี๋ยวพาไปชมจ้าโรคไม้ด่างครับพี่โรคไม้ด่างทรงอา่าออกใบไทยนะพี่เนาะนี่เลยด่างสวยๆกัดแดงตัดมาแจ้มเจ๋งครับพี่เขียวขาวแดงโรคไม้ด่างหลอดใหม่มาหลอดใหม,ม,ม่เหมือนจะเหลืองครับพี่หลอดใหม่เหมือนจะเหลืองมาเลยอ่ะโรคไม้ด่าง สองร้อยบาทครับพี่โไม่ดักตอนนี้สองร้อยบาทฟอร์มสวยๆเลยจ้ะและเทราบัติมีสามต้นแล้วก็เหมือนจะมีหนอเหมือนจะสี่ต้นในกระถางเลยพีเอ้าแน่นๆครับพี่แน่นๆหนอเนอนอน,อน,อนี่มานี่เห็นไหมใบนงใบหนอมาเต็มเลยประมาณมีอยู่สี่ต้นครับพี่ในกระถางเลยต้นนี้เทราบัติสวยคุ้มออกแดดนี่จ้ะร้อยเดียวร้อยเดียวครับพี่สี่ต้นก็ร้อยเดียวนี่เลยจ้ะฟอร์มกอเอาไปยกลงกระถางสิบนี่แล้วก็ปล่อยน้องใหญ่ ใหญ่รถกระถางไปนะไม่ั้งตีต้นเลยคุ้มจัดจิลปนดีเนาะอ่ะต้นนี้มะนีร้อมเพชรครับพี่นี่เลยหน้าแผงด่างสวยหวานครับพี่เขียวตัดสมพูมะนีร้อมเพชรหน้าแผงหนึ่งร้อยบาทจ้าหน้าสวยสวยครับพี่หน้าสวย,สวยมะนีร้อมเพชรร้อยเดียวครับผมมาด้านนี้ครับพี่มะนีจันต้นนี้มะนีจันต้นนี้นี่เลยฟอร์มกำลังน่ารักตามูด,ดา่ดางสวยด่างสวยครับพี่เม็ดสีมาแล้วนะ เม็ดสีเขาจะเดี๋ยวเขาจะมีเม็ดชมพูตัดนะพี่เนาะนี่ๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อนอนเออแต่อันนี้คือมันมันใหญ่โพดอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ทําแม่พันธุ์ครับพี่อ่ะแบ่งต้นนี้ครับพี่ด่างสวยเม็ดชมพูมาแล้วมะนนีจันสองร้อยบาทจา้ะด่างสวยๆรอดใหม่แทงมาแล้วนูน่นนะนู่นนะสองร้อยบาทมะนนีจันครับพี่งามๆต้นนี้เศรษฐีเงินล้านเช่นกันอันนี้คือหน้าแดงป้ายนะพี่นี่นะป,นะป้ายนะป้ายนะแต่แบบเออแดงฉ่ำหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ เศรษฐีเงินร้านจริงเงินร้านแดงจัดเลยครัแบพี่แดงจัดเลยต้นนี้เนาะอ่าด้านนี้แม่ฟ้าหลวงนี่เลยใหญ่สวยล้นล้น,ลนใบเท่าฝ่ามือครับพี่ล้นฝ่ามือแล้วนี่เลยด่างสวยแจ่มแจมแม่ฟ้าหลวงหลอดใหม่มาแล้วสองร้อยบาทครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตแม่พันต้นตนี้วางต้นเดียวเต็มถาดครับผมอ่แม่ฟ้าหลวงน่าสวยแล้วพี่เนาะนี่เลยสีระงมมาไม่ใท่นี้เลย สวยๆครับพี่นี่เลยสีเลิกงามร้อยเดียวสะดือแดงแป๊ดเลยครับพี่นี่เลยด่างเหลืองตัดความพื้นใบเขียวสีเลิกงามหนึ่งร้อยบาทจ้ะไก่ทองไก่ทองไก่ทอ,ทองประเสริฐครับพี่ไก่ทองประเสริฐอันนี้มีสองต้นนะผมลงไว้แพ็คคู่ครับพี่สองต้นคู่ในกระถางไก่ทองประเสริฐหนึ่งร้อยบาทครับพี่นี่เลยปายเขียวตัดแจมแจมนะพี่เนาะมีสองต้นมีสองต้นในกระถางหนึ่งร้อยแล้วก็ฉัดนะพี่ ชัดทินกรนี่เลยน้องอ้วนกลมใบดกครับพี่นี่หมายใบดกชัดทินกรครับพี่ฟอร์มพุ่มหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนี่เลยจะ้ะชัดทินนกรครับพี่อะวางนี่ก่อนเนาะแล้วส่วนด้านนี้ก็จะเป็นนางรากยังไม่โดนตาต้องใจด้านนี้ดีกว่าครับพี่อันนี้เกสรครับพี่ให้ดูให้ดูอันนี้ไม่ได้ขายไม่ได้แบ่งให้ดูว่า เห็นแว็บแรกพี่ว่านึกถึงอะไรไม่นึกถึงเกสอนใช่ไหมเพราะนี่คือเกสอนพุมมารินที่ไม่ด่างครับพี่ไม่ด่างไม่ด่างยังไงปกติเกสอนเขาจะด่างเหลืองใช่ไหมแล้วก็อันนี้คือพืชใบเขาเขาจะด่างเหลืองแล้วก็กระดูกแดงใช่ไหมแต่อันนี้คือเกสอนพุมมลรินที่แผงไม่ด่างครับพี่ก็คือไม่มีกระดูกแดงนะแต่คือพื้นเขียวแล้วก็กัดเม็ดขาวปกติถ้าพี่ีเคยเห็นเกสรพุมมรินแล้วเขาจะเป็นด่างเหลืองที่ผมขึ้นนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปดูเลยเอาแบบเกียร์สอนหน้าปกติแต่อันนี้คือหน้าที่ผ่ามาแล้วไม่แพงครับพี่ไม่ไม่แพงไม่แพงไม่ดางเออพี่ดูเอยมีหนอด้วยอันนี้ใบหนอครับพี่หนอก็ไม่ด่างนะครับผมหนอกนี่หนอกก็ไม่ด่างเกสรพุมรินไม่ด่างนะครับพี่นะเอาไว้ตรงนี้แหละครับผมเดี๋ยวไปประดับข้างรั้วสวยๆนะครับเพื่อ่อะตอนนี้ทองสยามอันนี้เหมือนจะเหมือนจะแพงหรือเปล่าครับพี่นี่เลยสวยแปลกแปลกแนวไม่เหมือนใครเพราะว่าพี่ดูใบนี้ นี่เลยทองสยามครับพี่ปกติเขาจะหน้าแดงตัดเหลืองเลพี่อันนี้พื้นใบเขาจะออกองค์เขียวนะพี่เนาะนี่เลยมีด่างแดงตัดเหลืองมาด้วยครับพี่นี่เลยแดงเหลืองเขียวทองสยามเอามีสองต้นเอาเอาไปครับพี่แพ็คคู่อันนี้จะได้น่าจะเป็นจริงเขี้ยวน้องก้อยปลูกต้นเดียวแหละแต่คือเป็นเขี้ยวแทงขึ้นมาอีกต้นหนึ่งได้สองต้นเลยครับพี่กระถางนี้สองร้อยบาทครับพี่ทองสยามหน้าสวยเหมือนจะแผงแต่แผงสวยซะด้วยสีมีสองต้นในกระถางจะ้ะ ทองสยามสองร้อยบาทสวยๆเลยแสงจันทร์สวยงามอารามแท้แรตามลึงครับพี่นี่เลยน้องใบกลมสวยน่ารักครับพี่หน้าส้มเหลืองทองสวยๆกัดเม็ดแดงมาแล้วเรียบร้อยแสงจันทร์ใบกลมไม้กระแสปนี้ครับพี่งามๆหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยจ้ะพี่แสงจันทร์ตอนโตสวยมากสวยมากครับพี่จัดไปอากาครคาทิก สวยสวยครับพี่รอดใหม่ก็คาามาแล้วเรียบร้อยๆนี่เลยครับพี่ค่าพริกมาแบบว่าแดงๆเลยจ้ะแดงๆเลยกาค่าพริกสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้ฟอร์มสวยใบกลมบล็อกเลยนะใบกลมบล็อกเลยนะพี่นี่เนะาะกาคาบพริกรอดใหม่มาแล้วเออใบกลมสองร้อยห้าสิบบาทและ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 กินนาริเล่นไฟครับพี่ฟอร์มใหญ่ใหญ่มากล้นกระทา่งห้าจุดห้าหน้าดางังสวยครับพี่นี่เลย หน้าด่างแดงจ้ำแจมหลอดใหม่ก็ด่างแจมมาเลย200บาทครับพี่กินนาฬีเล่นไฟครับพี่ต้นใหญ่ใส่เบลเลอร์เบลเลอร์กันเลยทีเดียวเชียวด้านนี้ครับพี่นี่เลยทองคําขาวครับพี่หน้าสวยๆโอ้โหไปใหม่ไปใหม่ไปใหม,ใหม่นี่เลยครับพี่เขาจะเป็นแบบพื้นอ่าเป็นบอนที่แบบพื้นเขียวนะพี่เขียวกัดขาวแล้วก็ความด่างเหลืองกับเหลืองส้มแดงตัดนะพี่เนาะนี่เลยทอง คําขาวหน้าอย่างสวย1,500บาทจ้ะพี่ใบใหม่เปิดคือจึ้งมากจึ้งมากห้าจ้านิ้วทองคําขาวครับพี่ไม้สวยแม่เลฝากไว้ด้วยและต้นนี้ครับผมนี่เลยไม้เหลืองเมืองหนองคายครับพี่หน้าดางเหลืองทองสวยเจียมแววเม็ดทรงเม็ดสีมาแล้วห้าุนิ้วเมืองหนองคายครับพี่ห5 0 0ัาบาทไม้ใหม่แม้เลส่สวยๆเจียมๆเช่นกันฝากไว้ด้วยจ้า ด่างแดงสวยๆครับพี่ด่างทั้งใบและลงไปยันก้านครับพี่ทับทิมนครอนครับพี่ทับทิมนครนครอ่านี่เลยครับพี่สวยๆสี่ระบาทก้านยังแดงครับผมฟูห้าจุดห้านิ้วมองไม่เห็นกระถางแล้วใช้ใหม่แล้วทับทิมนครนะพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เลเดอร์ตัวนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่โบบะนี่เลยแดงยันก้านสี่ร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งทับทิม นครครับพี่นี่เลยนะครชายสีหรือเปล่านะครนายกแฮ่ยมุกสามชาหมั่มเทคโนโลยมุกไปหาฟากียแล้มุกสามชาหมั่มเทคโนโลยอะฮ่าฮ่าครับพี่ขำๆนะยามเชา้ายามเช้าครับพี่อ่ะตอนนี้สี่ร้อยบาทต้นที่สองทับทิมนครนับดิมนครนะพี่งามงามนี่เลยจะฮาร์ปเคิร์งครับเคิงอครับเคิเครสี่ร้อยบาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยไม้ในดวงใจของผมอีกหนึ่งต้นทะทิมนครนะพี่เนาะ ยิงอยากทำสักหนึ่งตัวแต่ไม่ถึงหนึ่งตัวก็ทีครับพี่หลอมแหลมไปเรื่อยเลยปล่อยออกไป,ไปเรื่อยเลยอะต้นนี้เทพพระสุธาเทพพระสุธาครับพี่นี่เลยเหลืองสวยแจ่มหนึ่งร้อยบาทครับพี่ห้าจุดห้ากาลังฟูสวยร้อยเดียวเทพพระสุธานะครับผมและต้นนี้เทวาจ้าหน้าสวย,สวย เทวะอภิรักไม้เหลืองครับพี่ดีเขี้ยวเรืองเดี๋ยวจะมีความกัดดำนะพีในตอนโตน,นะพีเทวาอภิรักห้าร้อบาทครับพี่ห้าจุดห้านิ้วใหญ่ล้นฟูอีกหนึ่งต้นนี่เลยจะออกแดดปะเหลืองช่าเลยครับพี่เหลืองช่าเลยเทวาอภิรักสวยๆเนาะอาการคารพิกเจออีกหนึ่งต้นครับพี่สองร้อยห้าสิบาทต้นที่สองกาคาพิกใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ข้าม,มาเยอะจัดแดงใบนี้มีขาวติดม,มาเลยมีความด่างขาวติดมาเลยนะนี่ทเทวอ กาคาพิกโอ้จะไปเทวาอภิรักษ์เฉยกาคาพิกสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่สองต้นที่สองหรือจะเป็นกาคาพ,พิกต้นที่สามครับพี่นี่ก็คาบสวยที่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่นี่ยังพุ่งไม่สุดครับพี่คาบมาแจมๆเลยกาคาพ,พิกสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สามนะครับผมและต้นนี้ครับผมฮานุมานตัวเก้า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 ครับพี่เป็นบอลสีตะแกรงเกียวครับพี่ฮานุมานใหม่ ตัวที่ 1, 2, 3, 4, 5, 6, องสม่ไม่มีนะพี่มีแต่ตัว9ต้นนี้ 1, 150บาทสมพูสวยฉ่ำครับพี่นี่เลยตัดความเขียวนะความหยวขึ้นใบครับพี่ฮานุมานตัว9 150บาทใหญ่้านข้างครับพี่ตะแคงยังข้างให้ดูต้นใหญ่ไซส์โตฟอร์มสวยแล้วจ้าและต้นนี้ครับพี่น้องไวโอเลตโอ้โหด่างสวยฮร์ปครื่งครับพี่ตัดเม็ดชมพูขาวแดงสวยสวยวโอเลต ตอนแก่ตัวมาเขาจะด march, ่างม่วงนะพี่เออตามชื่อเลยชื่อไวโอเลตไวโอเลที่แปลว่าสีม่วงนะพี่เนาะนี่เลยจากไวโอเลตเจดร้อยบาทครับพี่สวยสวยห้นิ้ว5.5นิ้วไม้ม่วงที่แท้ทรูครับพี่ไวโอเลตนี่ม่วงตามชื่อเขาเลย o อฟติมัสครับผมนุ่นเลยต้นนี้จะพี่สวยสวยคัดฟอร์มคัดหน้าให้แล้วหน้าแดงฉ่ำครับพี่ตัดความด่างเหลืองนะพี่ ออฟติมัสใหญ่ครับพี่ใบดกมากหลอดใหม่มาอีกแล้วสวยโตวยไวใบใหม่เพิ่งกลางอันนี้หลอดใหม่มาอีกแล้ว500บาทจ้ะออฟติมัสครับพี่ใหญ่ฟู5.5เต็มกล้องเต็มคาราเบลเลยทีเดียวเชียวต้นนี้ครับพี่สวยๆจ้ะ500บาทออฟติมัสเลยและเทพสายลงเอาด่างสวยวากิวครับพี่ต้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมหมุนก่อนอ่ะต้นนี้ครับพี่เทพสายรุวงนี่วากิ้ววากิ้วครับพี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองอ่าผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งตอนต้นคลิปเนาะต้นนี้ เทพสายรุ้งหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองจ้านางรากสดครับพี่นางรากสดสดสมชื่อครับพี่นี่เลยแดงสดสดตัดเขียวนะครับพี่อันนี้กระถางนี้อ่ามีหนึ่งต้นมีหนึ่งต้นในกระถางครับพี่ต้องกยไม่ลงฟอร์มก่อไปต้นนี้หนึ่งร้อยบาทครับพี่แต่หน้าสดจริงนี่เลยสดแบบสดฮาร์ปครึ่งครับพี่แดงปั๊ดนี่นางรากสดนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่นี่เลยสดสมชื่อครับพี่และต้นนี้ โรคไม้ด่างนะจ๊ะลูกไม้ด่างเป็นโรคไม้ด่างพื้นเขียวด่างชมพูแล้วก็มีแบบว่าความขาวอมเหลืองตัดละเลือ่อละเลื่อนะพี่เนาะนี่เลยจะลูกไม้ด่างอา่าลูกไม้ด่างส0 0ร้ยบาทครับพี่ต้นนี้สวยๆหลอดใปมาแล้วรับประกันความด่างนี่เลยด่างทั้งใบเลยมันี่ยหลอดอ่ะลูกไม้ด่างครับพี่นี่เลยสะโพกเขาแบบว่าม้วนต้วน,นะพี่เนาะออกใบแบบว่าเหมือนกึ่งจะกลมนะเขาเรียกว่าป้อมๆแล้วกันนี่นะไปดูสะโพก อาลูกไม้ด่าง300บาทครับพี่สวยๆผมว่าหลอดใหม่นี่คือจึ้งเลยครับพี่นี่เลยเหมือนจะมาแบบว่าเหลืองทั้งใบเลยมั้งเนี่ยงามๆจากต้นนี้ครับพี่สวยๆเลยและฉัดๆผมขึ้นไปแล้วนะอ่าต้นนี้เกศรเกศรเ,เจอพอดีครับพี่ที่ขึ้นผมขึ้นให้ดูก,ก่อนหน้านี้นี่คือเกศรพุมารินที่อันนั้นคือไม่ด่างเนาะอันนี้คือนี่ค,ครับพี่เกศรพุมาริน um ที่ด่างหน้าออริจินอลคือมีความเหลืองตัดและกระดูกแดงอ่าแต่เครื่องเม็ดเม็ดสีนี่คือมาเหมือนกันเนาะ แต่อีต้นที่ผมให้พี่ดูนี่คือเขียวทั้งใบเลยใช่ไหมแล้วก็กระดูกก็ไม่แดงแล้วก็แต่ว่ามีเม็ดขาวหนอมาก็ไม่ด่างให้แต่คืออันนี้คือเกสรนหน้าที่ด่างอ่าโอเคครับพี่สามร้อยบาทสวยๆแจ่มจึงไม่ต้องทักมาซื้อต้นที่ไม่ด่างแล้วพี่ไม่ได้ขายเดี๋ยวไปลงกล้างรั้ว่าไม่เอาอยากขายไม้หน้าสวยเนาะอ่ะสองมทมซี่บารมีบอลขออนุญาตเน้นไม้คัดไม้หน้าสวยครับพี่อยากให้พี่ๆได้เลี้ยงไปเลี้ยงสวยๆเนาะต้นนี้เลยครับพี่สามร้อยบาทเกสร พุ่มมะรินจาอ่าด้านนายนัานนายชิดนายน่ยครับพี่ต้นนี้ครับผมรัตนสินอ่าแดงแดงครับพี่คู่แข่งคู่หูแล้วกันไม่ใช่คู่แข่งคู่หูชายชน่วงน,นั้นดังมาคู่กันรัตนสินครับพี่หนึ่งร้อยบาทครับพี่เป็นไม้ป้ายแดงอ่าคู่หูชายชนหนึ่งร้อยบาทจ้าปิดถ่ายกันที่ลูกไม้ใบาย,ยาวจะพี่เป็นลูกไม้ใบาย,ยาวชมพูนวานเลยนะครับผมเป็นไม้ที่ อ่าเป็นลงไว้ผ่าแล้วก็น้องก้อยลงเป็นฟอร์มกอไว้ครับพี่มีสองต้นสองต้นในกระถางครับพี่แต่ผมจะคัดหน้าสวยให้บางต้นคือเขาผ่านหนาวมานล้มีนะคือแบบว่าบางต้นก็ยังไม่พุ่งฟอร์มสวยแต่ว่าแต่ว่าตาเว่หแฮ่แต่ว่า,วา,า,ววาครับพี่ผมจะคัดให้แบบนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนอ่ะต้นนี้อย่างอันนี้กระถางหกนิ้วลงไว้ก่อนหนาวแต่คือตอนนี้คือได้เดดเข้าไปแล้วสีชมพูหวานสวยพี่นี่เลยนะอุ๊ยหวานเจี๊ยบแล้วเขามีหน่อมาแล้วครับพี่คือคือตอนปลูกอ่ะปลูกไปแค่สองต้น แตอย่างกระถางนี้พี่มีหน่อมาอีกสองต้นหรือสามต้นเลยเนี่ยเนี่ยฟอร์มกอไปเลยครับพี่เอาไปลงปลูกเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับพี่เป็นเลี้ยงเลี้ยงนอกตู้ก็ได้สวยๆนะครับพี่จะลงนอกตู้จะลงแปลงดินหรือว่าจะยังไงจะยังในตู้ก็สวยเป็นลูกไม้ใบยาวชมพูหนึ่งร้อยบาทครับพี่ให้เป็นแบบฟอร์มกอแน่ๆนๆไปแบบนี้เลยสวยสุดคุ้มครับผมแล้วคือเขาหน่อยเห็นไหมพี่ดูอันนี้หน่อรับพี่หน่อนะหนอนะนอนะคือต้นแม่นี่คือปลูกไปแค่สองต้นแล้วก็เนี่ยมีแตกหน่อมาแล้วเพราะว่า เป็นไม้ปลูก้งแต่ช่วงรุ่นปีที่แล้วพี่แล้วก็ผ่านหนาวมาสวยเลยหนึ่งร้อยบาทลูกไม้ใบยาวชมพูครับพี่เนี่ยเห็นไหมเป็นมันก็ถามเป็นกอแล้วครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวได้พี่อยากได้เดี๋ยวคือเดี๋ยวผมค้าได้สวยแน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ยคิดเลยคิดเลยไม่ไม่ให้ไปครับไม่ให้ผมจะให้แบบนี้เลยครับพี่นี่เลยเห็นไหมแน่นแน่นกอแน่นแน่นชมพูสวยหวานแบบนี้เลยจ้าอา่าสนใจต้นไหนครับพี่กิง่งกลางกลางกิ่งเนาะนึกถึงบอลสวยนึกถึงสองสามสี่บารมีบอลสวัสดีครับ